สวัสดีค่ะ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ร่วมกับศาลแรงงานกลาง จัดตั้งศูนย์ให้คำปรึกษาแก่ประชาชน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันค่ะ วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านอภิญญาสุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้ร่วมหารือกับท่านสุนาถ หานเพียรพงศ์ เลขานุการศาลแรงงานกลาง เพื่อพัฒนาระบบการให้ความช่วยเหลือ และอำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชน ด้านแรงงานในสถานการณ์ปัจจุบัน โดยได้ร่วมกันจัดตั้งคลินิกศาลแรงงานร่วมใจ วิถีใหม่สู้ภัยโควิด
ต้องขออนุญาตนำเรียนถึงวัตถุประสงค์ของการจัดคลินิกครั้งนี้ก่อนค่ะ เนื่องจากว่าในยุคนี้ค่ะ ในยุคโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะ ส่งผลทำให้เกิดผลกระทบต่อผู้ใช้แรงงานเป็นจำนวนมากค่ะ ในส่วนของศาลยุติธรรมเองค่ะ ทางท่านประธานศาลฎีกาค่ะ ก็ได้มีโครงการที่จะช่วยเหลือประชาชนในยุคนี้ค่ะ ซึ่งโครงการที่จะพัฒนามาตรฐานในการช่วยเหลือประชาชนทางด้านแรงงานเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการค่ะ ซึ่งโครงการในครั้งนี้ค่ะ เป็นโครงการที่เราจะพัฒนาและยกระดับความช่วยเหลือของผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศค่ะ โดยกลุ่มของบุคคลหรือกลุ่มของผู้ปฏิบัติงานเนี่ยของเรา ผู้ปฏิบัติคือศาลแรงงานทั่วประเทศซึ่งมีทั้งหมด สิบ ศาลด้วยกันค่ะ ในส่วนของศาลแรงงานกลางเองค่ะ ที่รับผิดชอบพื้นที่ในส่วนของกรุงเทพมหานครค่ะ เราก็มีโครงการที่จะดำเนินการหลายส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกสุดเลยค่ะ เราจะมีคลินิกศาลแรงงานร่วมใจวิถีใหม่สู้ภัยโควิดค่ะ เราจะมีพิธีเปิดพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ค่ะ พิธีเปิดคลินิกของเราเนี่ยค่ะ คือเป็นการยกระดับการให้คำปรึกษาของนิติกรศาลแรงงานค่ะ ตามที่ทุกท่านน่าจะทราบกันเบื้องต้นค่ะ ตัวศาลแรงงานของเราเนี่ยมีนิติกรที่ให้คำปรึกษาคดีค่ะ ร่างฟ้องคดีให้ค่ะ ตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วค่ะ ตรงนี้เราก็จะมีการยกระดับคลินิกอันนี้ค่ะ ให้มีมาตรฐานยิ่งขึ้นค่ะ เรามีการใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ ประชาชนเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งรอนานๆที่ศาลแรงงานอีกต่อไปค่ะ เราสามารถนัดหมายออนไลน์ นัดหมายล่วงหน้าได้ค่ะ ไม่ว่าจะทางเว็บไซต์ของศาลแรงงานค่ะ หรือว่าทางโทรศัพท์ค่ะ พอนัดหมายเรียบร้อยแล้วค่ะ ประชาชนเนี่ยถ้าเตรียมเอกสารมาครบนะคะ ก็นิติกรของเราเนี่ยจะให้คำปรึกษา แล้วก็ร่างฟ้องให้ครบถ้วน แล้วก็เสร็จภายในหนึ่งชั่วโมงค่ะ นอกจากคลินิกตรงนี้แล้วเนี่ยค่ะ เราจะมีโครงการอีกหนึ่งโครงการที่เป็นโครงการที่สำคัญมากค่ะ คือโครงการศาลแรงงานเคลื่อนที่ค่ะ ต้องนำเรียนว่าแต่ก่อนศาลก็จะดูเหมือนห่างไกลจากประชาชนค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะในเวลานี้ค่ะศาลแรงงานของเราเนี่ยเราจะเคลื่อนที่ไปหาประชาชน เราก็เลยมาประสานกับทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่ะ ขอความร่วมมือไปว่าตอนนี้มันมีเขตพื้นที่ไหนบ้างค่ะ ที่มีประชาชนได้รับความเดือดร้อน หรือต้องการที่จะฟ้องร้องคดีแรงงาน หรือจะปรึกษาคดีแรงงานค่ะ เราก็จะเคลื่อนที่ไปหาค่ะ โดยเราก็จะนำทีมไปค่ะ จะมีทั้งนิติกรให้คำปรึกษาคดีแรงงาน ร่างฟ้องคดีให้ค่ะ เราจะมีเจ้าหน้าที่ในส่วนของการไกล่เกลี่ยค่ะ ไปแนะนำในเรื่องของการไกล่เกลี่ยออนไลน์ค่ะเราจะมีเจ้าหน้าที่ในส่วนของงานคดีค่ะ ไปแนะนำเกี่ยวกับระบบเทคโนโลยีสารสนเทศทั้งหมดที่ศาลแรงงานเราใช้ในตอนนี้ค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนค่ะ เราจะเริ่มทำตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนเป็นต้นไปค่ะ กรอบของระยะเวลาเนี่ยจะทำจนถึงเดือน กันยายนค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ โดยจะออกไปเคลื่อนที่ค่ะ ไม่น้อยกว่าเดือนละ สอง ครั้งค่ะ
ครับก็ผมว่าเป็นมิติใหม่แล้วก็เป็น เป็นประวัติศาสตร์นะฮะของความร่วมมือระหว่าง ศาลแรงงานกลางนะครับกับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานที่มีความร่วมมือในการที่จะให้ความช่วยเหลือนะลูกจ้างนะครับผู้ใช้แรงงานที่มีความเดือดร้อน นะฮะในการที่จะ เรียกร้องสิทธิ์นะตามสิทธิ์ที่ลูกจ้างพึงได้รับนะฮะในการ ออกหน่วยเคลื่อนที่ของศาลแรงงานครั้งนี้เนี่ยนะครับจะเป็นการอำนวยความสะดวกนะฮะ การออกไป ให้ความช่วยเหลือนะครับเขาเรียกว่าเป็นคลินิกเคลื่อนที่ของศาลแรงงานร่วมกับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานในครั้งนี้ มันจะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้แรงงานที่ มีความสะดวกในการที่จะติดต่อ กับศาลแรงงานแล้วก็ทางหน่วยงานของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการใช้สิทธิ์ทางศาลนะครับก็ดีเนี่ยนะครับศาลท่านก็ ไปรับคำร้องในพื้นที่นะครับของผู้ใช้แรงงาน ในพื้นที่ที่ เดินทางสะดวกนะฮะซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าจะเป็น ความพึงพอใจของผู้ใช้แรงงานเป็นอย่างมาก ในการให้บริการของศาลแรงงานและกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานในเบื้องต้นนะครับในเดือนมิถุนา มิถุนายนนี้เนี่ยก็ การออก หน่วยเคลื่อนที่ของคลินิกแรงงานของศาลแรงงานกลางกับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานก็จะมีพื้นที่ที่ มีปัญหาของผู้ใช้แรงงานที่จะใช้บริการค่อนข้างหนาแน่นนะครับ ในครั้งแรกก็คงจะเป็นพื้นที่ห้านะครับคือที่ตั้งอยู่ณบริเวณ กระทรวงแรงงานก่อนนะครับส่วน ในพื้นที่อื่นๆนั้นเนี่ยนะครับก็การกำหนด กำหนดการในการที่จะออกหน่วยเคลื่อนที่ของศาลแรงงานกลางและกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนั้นก็จะเป็นไป ตาม ระยะเวลาแล้วก็สถานที่ที่มีความพร้อมของแต่ละสำนักงาน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานพื้นที่ต่างๆนะครับแล้วก็จะเป็นการประสานกันอีกครั้งหนึ่งรายละเอียดก็จะมีการแจ้งให้ทาง สื่อมวลชนแล้วก็ทาง กลุ่มผู้ใช้แรงงานนะครับใน กรุงเทพมหานครนะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งครับ
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน